อ่าสวัสดีครับพอลลี่
สวัสดีครับ โอ้มื้อนี้เร็วเว้ยรอบ่ทันลืม
ว้ายพอลลี่ก็เป็นซื่นๆมาเนี่ย
ลืมหวีผมแหม
เออพอลลี่
ฮะ
ก็เป็นซื่นๆ
ซื่นจั่งใดน้อย
หรือว่าได้กินกาแฟแล้ววะ
โอ้ว่าลืมตัวคิดพ้อตัวนี้ คุณตุ๋ยเห็นบ่ล่ะค่ากาแฟเรา
FC เพิ่นโอนมานะครับ
ก็สิอยู่ในหั้นล่ะหั้นโอนมาบ่ทันเบิ่ง
อืม นะครับ
บ่ห่าเพิ่นมี
เออ
ชื่อมีหยังเพิ่น
บ่ทัน
คือ FC เพิ่นโอนมานะครับ
บ่ทันเบิ่งในโทรศัพท์
ให้ค่ากาแฟพอลี่เนาะให้หมอรวยร้อยหนึ่ง
โอ
ให้พอลี่ร้อยหนึ่ง
้ แสดงว่าหมอรวยรู้แล้วตัวนี้
ไว้รู้ตัวมันเลยกินก่อนเหรอ
ขอ
โอ้ย
มื้อใดก็ขอแต่กาแฟเลยได้ติว่าได้แล้ว
เออ
เออนะครับได้แล้วเด้อค่ากาแฟนะครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
อวยพรให้เพิ่นซะ
ก็ บ่บ่ต้องไปอั่นให้พ่อใหญ่ลีหลายก็ได้ดอก มันอั่นค่ากาแฟมันบ่หลาย
เออ
เออว่าแต่ว่าแต่คิดเห็นกาแฟอั่นยามมื้อเช้ามื้อแลงก็พอ
ดีใจแล้วว่าเจ้าพอลี่
ครับครับ
นะครับผู้ใดมีโชคนะพอลี่นะ
ดีใจแล้ว กินเหล้ากินเบียร์กินแนวนั้นบ่เป็นดอกมีคนมีศีลอยู่
อื มคือว่าไงให้มากบ่ไปซื้อเหล้าเบียร์กิน
บ่ครับบ่
มีแต่ซื้อกาแฟซุ่มมารวยกิน
แม่นแม่น
เบิ่งเอาเบิ่ง
เมียก็กินบ่เป็นกะว่าสิมอมเมียจักมื้อแหน่ก็บ่ได้
อ่า โชว์เด้อพอลี่เป็นไดคือมันคือได้ค่ากาแฟโชว์เพิ่นเบิ่งนะอืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ได้ค่ากาแฟมึงดูหลายปานนี้บ่พอลี่
ครับ ของของวันที่10ครับ
เอามีแล้วสตาร์เขาสองหาด้วยครับเฉพาะกิจศูนย์สามกาชาติเจ็ดสามนะครับ ปกติสองสองศูนย์สี่วีพีเจ็ดศูนย์นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อ้าวเขาหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ สมเพิ่นได้กินก่อน
คุณตุ๋ยเห็นบ่เลขเบิ้ลเพิ่นเข้าบ่คุณตุ๋ยเบิ่งดู
เลขเบิ้ล
ได้ล่ะ
เลขเบิ้ลเข้าอยู่22เลย
โอ้มีเบิร์ดเขาดีแต่เนี่ย
ปกติ22กับ04เลขเบิ้ลนั่น
อืมนี่แหละพี่น้องนะครับ
นี่แหละครับเลขเบิ้ลเลขซ้ำเซ้า
พี่น้อง FC เพิ่นก็เลยโชคมานำ
คุณตุ๋ยพาเอื้อนไปทั่วแล้วนี่
อืมอืม FC เพิ่นโชค
คุณตุ๋ยจั่งใดพาเอื้อนนั่นเลขซ้ำเซ้ากว่านี้แหม
FC เพิ่นโชคมานำเพิ่นก็เลยได้มอบค่ากาแฟเนาะก็ขอบคุณหลาย ๆเด้อนะครับครับน้ำจิตน้ำใจของ
ครับ
FC ผู้เพิ่นมอบน้ำจิตน้ำใจขายชากาแฟนะครับเนาะ
ว่าเห็นค่ากาแฟนี่ดีใจคักเลยเทิงคิดฮอดกันโดนพร้อมพู้นล่ะเนาะ
นะครับอืม
คักขนาด
เขาเป็นหยังดอกครับเนาะเพราะว่าพอลี่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเด็กฮอด
ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งซุมื้อนะครับ
แม่นๆ
หนึ่งเฮาก็ต้องเฮามีโชคเฮาก็ต้องขึ้นฮอดเพิ่นเนาะนะครับ
ครับ
ผู้ประเทศเพิ่นก็จะได้มีกำลังใจกระดาษ A4 ก็ซื้อเบิดหลายปึกแล้วนะครับ
ว่ามันคุมเฮ็ดคักอยู่เลขนี่คุมเฮ็ดจนว่าเฒ่าแหมคือแม่นเฒ่าแล้วก็บ่รู้ดอกล่ะวะ
เด้
คุมเฮ็ดตอนเฒ่าบ่แม่นเฮ็ดตอนเฒ่าแล้ว
ครับ นี่แหละครับ นี่แหละ
อืม
ก็นำคิดนำใจ FC ได้น้อยๆก็ดีใจนะวันนี้เนาะ
ครับ นี่ล่ะหม้องหม้องคิดฮอดครับ
ครับผม
หม้องคิดฮอดหม้อง
หมอรวยก็เลย
หม้องหม้องคิดนำ FC ก็หม้องนี้ล่ะ
หมอรวยก็เลยพ่อยได้อานิสงส์นำเนาะ
คัน คันเห็นค่ากาแฟนี่บ้าบ่อยากให้ผิดพลาดจักหน่อยพู้นเดะ
เอาเอาช่วยนะพอหาพื้นมันอยากเห็นนำ
โอ้มีผู้อยากเห็นนำบ่น้อ
โอ้ยมีผู้อยากเพิ่นเฮ็ดนำอยู่เด้บ่แม่นอันชากาแฟเฮา
ครับ
เอามาโชว์มาโชว์เออพี่น้องเอานะครับ
นี่นะครับเด้อ
เอาผู้ใดอยากสนับสนุนค่าชากาแฟพอลี่นะครับแคปหน้าจอไว้ว่าโชว์โดนนะครับ
ครับเห็นชัดแล้วเนาะครับ
อืมๆนะครับ เป็นบัญชีแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ เพราะว่าภรรยาผู้เก็บ อ่ะนะครับก่อนจะเห็นหยังกับเบิ่งตัวเลขก่อนนะพอลี่อ่ะโชว์ให้พี่น้องเบิ่งได้พอของวันที่สิบเท่าไหร่สิบเอ็ดบ่
ครับ ของวันที่11ครับ
อ่าไม่ตุ้ยอ่านไม่ตุ้ย
เอาคุณศรีอ่านมึงไงฟังดู
ของวันที่สิบเอ็ด มีแปดชุดชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดแปดห้าสามศูนย์ฮานอยก็มีหกสี่เก้าสองเลขเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดสามสาม
ตามนี้เด้อนะครับ
ครับ
แคปหน้าจอไว้นะพอลี่เนาะ
เลข ครับเลขเบิ้ลช่วงนี้ก็มักมาเด้ครับ
อืมแคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดจับบ่เก่งก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมติดตามช่องแม่ตุ้ยด้วยละวันเด้อนะครับ
ครับ
ส่วนพ่อพันธุ์มันบ่แม่ตุ้ย
บ่ทันพอหัวแต่ได้สองร้อยกว่านี่ล่ะ
สองร้อยกว้างตินะครับ โอ้ยังห่างไกลเลยพี่น้อง
ยังว่าเห็นใจอั่นช่องแม่ตุ้ยนี่หัวแดงอีกแล้วแม่สิได้ย้อมผมอีกแล้วแหมย้านเฒ่าก่อนอยู่นี่
ได้สองร้อยกว่านี่มันก็
สิหาเลขให้ FC ได้บ่นี่
เออนะครับ
ก็ถือว่าขึ้นมาอยู่เดะก็
นะครับอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับสำหรับแม่ตุ้ย
ครับ
รวยรายวันนะครับแล้วก็หมอรวยนะครับหมอรวยปันโชคนะครับ
ฝากสองช่องนี้ไว้ในเด้อครับ
หมอรวยช่วยได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์จะไม่ได้พลาดโอกาสดีทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนา
ครับ
ทั้งฮานอยเนาะครับ
ครับ
อืม
ทุกทุกอย่างนี่ที่เรียกกันอยู่หม้องนี้
รวมอยู่นี่หมด
สิพัฒนา
สวัสดี
พัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
นะครับ
พยายามติดตามแล้วก็แคปไว้ดีๆครับ
ครับผมมามีชุดบนนะครับ ราสตาเฉพาะกิจกาชาติเด้อนะครับห้าศูนย์แปดศูนย์ห้าสามแปดห้าสามศูนย์นะครับตัดให้เด้อนะครับ ชุดรวมน้อยนะครับหกสี่เก้าสองนะครับ ตัดให้หกสี่สี่เก้าเก้าสองหกเก้าสี่สองหกสองเด้อนะครับเรียกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสามเนาะก็ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อมักน้ำพอเรียกก็ตัดเอานะครับเพื่อว่ามักกะจับคู่ว่าเป็นกับเบิ้งเมาเลยก็แม่ตุ้ยตัดให้เด้อนะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ครับ คือโดนมาได้ได้ปวดแขนเท่าแล้ว
ช่วงนี้สิ
มันก็ถือบ่ทนเนาะมันปวดแขน
สิเริ่มพัฒนาอั่นเลขทุกอย่างให้กับอั่น FC
อืม ครับผม
เพราะว่าอั่นบ่อยากให้เพิ่นผิดหวัง
แม่นนี่ดอกนะครับพอลี่เราก็ถือว่าเป็นคนที่
คันคันได้เบิ่งอยู่นี่คันได้แคปหน้าจอไว้สิเห็น
อืมอืม
เห็นสิ่งแปลกๆเห็นสิ่งพัฒนาไปเรื่อยดอก
ครับผม
สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด เลขเบิ้ลช่วงนี้ก็เป็นเลขเบิ้ลมาดีเดะเลขเบิ้ลก็บ่ค่อยพลาดพร้อมเดะเดี๋ยวนี้
อืม
เลขเบิ้ลนี่เฮ้
พ่อคือไปแต่มักเบิ้นเนี่ยพอลี่
เป็นเพราะว่า มันนั่นมันเป็นนำอันเลขแม่ตุ๋ยว่านี่ล่ะ
เออเด็กชอบเศร้าเลย
เออแม่ตุ๋ยจั่งใดจั่งบอกว่าเลขซ้ำเซานี่แหมเอ้มีแปลกๆใหม่มาแล้วเว้ย
เลขเบิ้ลมันเข้าดี
อืมเดี๋ยวนี้ต้องเด็กชอบเศร้าเลยนะ
ถ้าเลขเบิ้ลปานใดก็ยังว่าเลขซ้ำเซาอยู่
อืม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสนุกสนุกเนาะว่าต้องซีเรียสนะครับเวิร์คคลิปพอลี่ก็ได้ความคลายเครียดพร้อมนะครับเป็นเป็นคนตลกคนเว้าดีเนาะพอลี่นะครับ
บ่มีเหล้ามียามาคุยกันดอกอันนี้วงนี้
อืม สามเดือนหลุดสามมือ
ครับ
งวดที่สี่
นี่เขา
งวดสิบเอ็ดท่านหลุดอยู่
ครับครับ
เดือนที่สี่นี่ท่านหลุดเนาะพอลี่เนาะ
ยังครับยัง
อืมยังถือว่ามาแรงมาเด็ดคือเก่านะครับสำหรับในทางพอลี่นะครับ อืม
FC ก็สิว่าตื่นขึ้นเห็นแต่หน้าพ่อใหญ่ลีแท้น้อมื้อใดก็ได้
แม่เดี๋ยวคนก็ว่าดอกโอ้ยบ่รีเอาอย่างเนี้ยหลายอย่างหลายแนวเนาะคนเฮาก็มักมือกันบางคนเพิ่นก็
พ่อ
รายจ่ายหลายเพิ่นก็อยาก
โอ้ยพ่อใหญ่ลีเป็นคนมักคิดค้นเดะ
อืม
บ่เป็นคนมักนิ่งเฉย
มื้อวานเขาเจ้าว่า โอ๊ยหมู่ข้อยไปเห็นพ่อใหญ่ลีอยู่เดะยังว่าอั่นบ้านป้าหวายเดะ
เด้ เด้โอ้นะครับอืม
แสดงว่าเขาเบิ่งอยู่เด้อ
เบิ่งเนาะนี่ล่ะก็เบิ่งไว้พี่น้องนะครับผู้ใดมัก ผู้ใดอยากหารายได้แต่ละวันก็ลองเบิ่งนะครับก็เป็นแนวทางเนาะพอลี่เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะออกบ่ออกเนาะอันนี้
ครับครับ สำหรับคนมักคือกันนี่สิมีแนวดีๆ มาไว้ให้เบิ่งตลอดครับ
ครับผม
สิสิพัฒนาไปให้ไปเรื่อยๆ
อืมอ๋อขอบคุณหลาย ๆ นะครับที่ติดตามเราชมอ่ะเพิ่มตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ จุดบนนะครับ จุดล่างนะครับ เอาไปตุยอันนี่ชุดงวดบัตรเนี่ย
ชุดบนก็มีแปดห้าสามศูนย์จับคู่กับแปดศูนย์ห้าสามแปดห้าสามศูนย์ห้าศูนย์รวมน้อยก็มีหกสี่เก้าสองจับคู่ให้ก็หกสี่สี่เก้าเก้าสองหกเก้าเลขเบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดสามสาม
ตามนี้เนาะหาแคปหน้าจอไว้จะโชคนานสุขสุขคน ขอบคุณพอดีหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC เด้อนะครับวันนี้ก็ให้หมานคือเก่านะครับให้ถึงหลายๆคือเก่าแม่ตุ้ยคิดยากอีกแล้วหน้าปก
ครับ
เอาไว้ใช้เนาะหน้าปกนี่เนาะ
ครับ
เออเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เห็นหน้าพ่อใหญ่ลีเห็นโลดอั่น
เออ
พาหาอั่นเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงครับ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องนะครับใส่กันนะครับ
ครับเบิ่งใส่กันเด้อครับเด้อมันบ่ถูกทางเดะมันต้องเอาทางนี้เด้ไป
เบิ่งจน เออนั่นนะเอานะครับ
นี่
คิดยากก็ได้อแม่ตุ้ยเนี่ยแม่วันนี้ว่าซั่น
ครับ คันออกแล้วสิเอามาไว้หม้องช่องว่างนี่ล่ะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ให้เบิ่งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหก หกคู่พี่น้องนะครับ
ครับ
เลี้ยงงานนะแม่ตุ้ยเห็นหน้าฟอรี่รอๆเด้อ
คันเว้าคันเว้าตามหลักแล้ว ข้างบนมันสิออกดี
เออบ่ให้ไปบังหน้าอยู่แล้วล่ะ
ครับผมอาโชคๆมันๆ
คันบังหน้าบ่
สวัสดีครับ